วิ่งไปจับ
ใจบุญมาดักทางนี้ลูก มาดักทางนี้ลูกนี่หนูฉลาดกว่า นี่นี่ไปนี่ไปนี่เร็ว เอา เอาดักอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม เอามาแล้วไปเขาไปทางนู้นแล้ว เอา เอาเอาช้ากว่าเขาอีกเอาไปแล้วเขาไปแล้ว
พอใจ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 แปะ แปะใครก็ได้ที่สี่คนนี้อ่ะวิ่ง วิ่งเร็ววิ่งเร็ว เอ้ยมาเร็ว วิ่ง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  พอใจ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 แปะพอใจแปะใครก็ได้ แปะนะแปะดิ แปะเย้พี่เป็นพี่เป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่เมื่อกี้นะแปะพอใจ ใจบุญใจบุญไม่ได้เป็นพี่เป็น แปะพี่นัทเป็น เป็นแน่ พอใจเป็น ใจบุญเป็น
เอาวิ่งนี่วิ่งทีนี้วิ่ง
วิ่งดิวิ่งวิ่งใจบุญใจบุญแปะ
เอาเอา
เล่นอย่างนี้แล้วกัน โอ้ย